สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีสิงห์หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีสิงห์ในช่วงเดือนมิถุนายน 2565 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมค่ะ ถึง 21 สิงหาคมนะคะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนาค่ะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดือน มิถุนายนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Ace of Pentacles ค่ะ Three of Pentacles The High Priestess นะคะ The World Two of Wands นะคะ The Moon Two of Pentacles Nine of Cups นะคะ The Emperor และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ Seven of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะเป็นเดือนแห่งข่าวดี เดือนแห่งโอกาสนะคะ มีโอกาสเข้ามาเยอะนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ support สนับสนุนนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้ค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมาค่ะ Two of Pentacles ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงการงานที่ค่อนข้างจะล้นมือค่ะ การเงินของคุณก็เหมือนกับเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ หมุนกันเป็นพัลวันเลยนะคะ Nine of Cups The Emperor ขึ้นมานะคะ ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ สิ่งที่คุณทำค่ะจะเหมือนเป็นโอกาสเป็นการเตรียมพร้อมนะคะ ไปสู่ในเรื่องของการเป็นผู้นำมากขึ้น The Emperor ขึ้นมาเนี่ยผู้ใหญ่เห็นนะคะ ว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันมีคุณค่านะคะ สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเหมือนกับ สร้างผลงานให้กับเรา งานเราหมุนนิดนึงนะคะ แต่ว่าขอให้อดทนพยายามค่ะ Two of Wands ขึ้นมานะคะ บางคนอาจจะหาธุรกิจเสริมงานเสริมหรือหาช่องทางในการทำเงินใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะ Ace of Pentacles นะคะ มีข่าวดีขึ้นมานะ จะเป็นเรื่องของข่าวสารการลงทุนก็ได้แล้วอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมเป็น Side Hustle นะคะ หรือว่างานเสริมงานจากที่เราทำนะคะ ก็ได้นะ หรือในอีกมุมหนึ่งค่ะ ถ้าใครรอคอยข่าวในเรื่องของการได้งานใหม่นะคะ เดือนนี้ก็อาจจะมีโอกาสในการไปสัมภาษณ์งานนะคะ หรือว่าโอกาสที่ present ตัวนะคะ มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ค่ะ ตัวของ Three of Pentacles นะคะ งานขายการเจรจานะคะ งานเรื่องของการ present งานต่างๆ เดือนนี้จะไปได้ดีค่ะ The High Priestess ขึ้นมาบ่งบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เดือนนี้คุณดูจะมีเสน่ห์ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาได้นะคะ ผู้ใหญ่ให้การ support สนับสนุนนะคะ The World ขึ้นมาค่ะ สิ่งที่ทำนะคะ โปรเจกต์ต่างๆเนี่ยคุณสามารถ complete จบนะคะ แล้วก็มีความสุข มีความปังได้นะคะ การที่คุณทำมาทุกอย่างค่ะ มันจะไม่ได้เหมือนเป็นการสูญเปล่าอะค่ะ มันเหมือนจะพัฒนาคุณไปอีก step หนึ่งนะคะ ตัวของ The Moon แล้วก็ Seven of Cups ขึ้นมาค่ะ แต่มองว่าตัวคุณเองอาจจะมีความเครียดวิตกกังวลเกิดขึ้นได้นะคะ มีความไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าในมุมนึงเนี่ยค่ะ ไม่มั่นใจว่าจะ เราจะไปในทิศทางไหนนะคะ Seven of Cups ขึ้นมาค่ะ มันอาจจะมีโอกาสเข้ามามากกว่า1เนาะ อาจจะมีหลายๆอย่างเพราะที่คุณอยากทำพร้อมๆกัน สิ่งที่อยากจะแนะนำนะคะ คือการเรียง priority ค่ะ ว่าอะไรควรทำก่อนทำหลังนะคะ หรือว่าอะไรที่มันตรงเป้าหมายกับคุณนะคะ ขอให้คุณไปโฟกัสค่ะว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรนะคะ แล้วก็เลือกในสิ่งที่คุณควรทำก่อนนะคะ เรียงลำดับโอกาสเข้ามาเยอะค่ะ แต่ว่าถ้าเราเรียงลำดับความสำคัญได้ มันก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับเราเนาะ ในส่วนของการงานเนี่ย ตันมองว่างานด้านของอาหารเครื่องดื่มนะคะ งานเรื่องของ การเซลล์นะคะ งานเซลล์ต่างๆ หรือว่างานที่เป็นเรื่องของ ข้าราชการทหารตำรวจเดือนนี้ก็ค่อนข้างจะโดดเด่นเลยค่ะ แล้วก็งานด้านโลจิสติกนะคะ หรือว่างานด้านต่างประเทศต่างๆนะคะ เดือนนี้มีโอกาสค่อนข้างดีนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังคือความเครียด แล้วก็การที่แบบบริหารจัดการเรื่องของเงินและเวลานะคะ ในมุมของการเงินเนี่ยยังเป็นลักษณะของการที่ช่วงที่ผ่านมามันจะค่อนข้างเข้าซ้ายจ่ายขวา แต่เดือนนี้มีโอกาสที่จะแบ่งเงินไปลงทุนหรือว่าบริหารจัดการเงินได้มากขึ้นนะคะ เงินมีในระดับหนึ่ง แต่ว่าคุณเองอาจจะกังวลใจในการบริหารจัดการหรือว่าค่อนข้างที่จะต้องมาเรียงความสำคัญก่อนค่ะว่าทำโปรเจกต์ไหนก่อน โปรเจกต์ไหนหลังเนาะ งานเข้ามาเรื่อยๆจากความสามารถของตัวเองนะคะ ในมุมของการเรียนค่ะ ช่วงที่ผ่านมา Two of Pentacles Two of Wands เนี่ยอาจจะเป็นภาวะที่น้องๆเองอาจจะกำลังรอคอยข่าวสารหรือว่ากังวลใจไม่แน่ใจว่าผลการเรียนของเราจะมาเป็นอย่างไรนะคะ ตัวของ Nine of Cups The Emperor ขึ้นมา Ace of Pentacles นะคะ แล้วก็ตัวของ High Priestess ขึ้นมาเนี่ย พี่ตามองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าครอบครัวสนับสนุนมีโอกาสที่จะสอบผ่านสอบได้นะคะ ในมุมของคะแนนเนี่ยพี่ตามองว่าออกมาค่อนข้างดี มีแต่เราอะค่ะที่เหมือนกับเครียดวิตกกังวลนะคะ Three of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยอาจจะอยากให้น้องๆเตรียมเรื่องของพวก portfolio เนาะเผื่อเอาไปนำเสนอในการที่แบบคัดเลือกเข้ามหาลัยหรือว่าเหมือนกับ present งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดือนนี้ก็จะมีโอกาสที่โดดเด่นได้ The World ขึ้นมาเนี่ยถือว่าสอบประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะคะ The Moon แล้วก็ Seven of Cups ขึ้นมานะคะ เป็นใบสรุปเนี่ยตันมองว่าเดือนนี้สิ่งที่น้องๆต้องระวังนะคะ ก็คือเรื่องของความเครียดวิตกกังวล แล้วก็ Seven of Cups เนี่ยอาจจะเหมือนมีโปรเจกต์เข้ามาพร้อมกันนะคะ มีงานหลายงานกิจกรรมหลายอันนะคะ มันเหมือนกับเราต้องเรียง priority อะค่ะ เรียงว่าอะไรทำก่อนทำหลังเนาะ งานไหนส่งก่อนส่งหลังจะได้บริหารจัดการเวลาได้ถูกต้องได้ค่ะ ในส่วนของความรักนะคะ คนโสดเดือนนี้อาจจะมีคนธาตุดินพฤษภกันมังกรหรือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรือชาวราศีเมษเข้ามาก็มีโอกาสมากๆค่ะ อาจจะเจอกันจากการทำงานนะคะ หรือว่าการแบบทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ไปเปลี่ยนอะไรสั้นๆอย่างนี้ค่ะ ก็มีโอกาสเจอกันได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะของช้อยนะคะ ตัวเลือกนะคะ อาจจะเข้ามามากกว่า1คนก็ได้ค่ะ อาจจะยังไม่ได้ให้ความชัดเจนกับเรา แต่มีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ในส่วนของคนมีคู่ค่ะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีความไม่มั่นใจในตัวคู่ของเรานะคะ Two of Pentacles เนี่ยแฟนเราอาจจะทำตัวให้เรารู้สึกสงสัยนะคะ แต่ว่ามันมีความที่เขาอาจจะแต่งตัวดูดีขึ้น หรือว่าค่อนข้างที่แบบเหมือนกับดูแลตัวเองมากขึ้นทำให้เรากังวลใจนะคะ Two of Wands แล้วก็ Two of Pentacles อาจจะเป็นตัวเราเองก็ได้นะคะ ที่ มี choice เข้ามานะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า Three of Pentacles ขึ้นมาค่ะ บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสไปเจอพ่อแม่นะคะ หรือว่าเจอคนในครอบครัว คนที่เป็นเพื่อนฝูงเนี่ยค่ะ เอาออกไปงานสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นโอกาสที่ดีได้ แต่ The Moon แล้วก็ Seven of Cups ขึ้นมาค่ะ อาจจะเป็นเราหรือเขาก็ได้นะที่มี choice เข้ามานะคะ หรือมีความเครียดวิตกกังวลในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เกิดขึ้นได้ บางคนเนี่ย Seven of Cups ในอีกมุมหนึ่งถ้าไม่ได้หมายถึงว่ามี choice อะไรเกิดขึ้นนะคะ บางครั้งเนี่ยเราเหมือนมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะ เราไม่รู้ว่าจะเรียง priority อะไรเป็นสิ่งแบบเริ่มต้นนะคะ เลยทำให้เราเหมือนกับขาดการดูแลเอาใจใส่คนรักมากขึ้นนะคะ สิ่งที่ไพ่แนะนำคือ ให้ทำตัวให้มีเสน่ห์ดูแลตัวเองนะคะ แล้วก็เพิ่มความโรแมนติกให้กับความรักนะคะ ความกังวลใจอะค่ะ รักมันไม่ได้ดีทุกวันเนาะ มันก็มีวันบางวันที่อาจจะงอนกันได้บ้าง แต่ว่าถ้าเตรียมของขวัญของฝากนะคะ หรือว่าเหมือนกับทำตัวให้แบบดูแลตัวเองให้ดีอะค่ะ ความรักของคุณก็ยังบริหารจัดการได้นะคะ ขอให้แบ่งเวลาให้ความรักบ้าง ในด้านของสุขภาพนะคะ อันดับแรกเนี่ย 1 คือความเครียดวิตกกังวลค่ะ การรักษา balance ของร่างกายนะคะ พยายามกินนอนนะคะ หรือว่าทำอะไรเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของความพอดี ความกังวลใจจะค่อนข้างสูงนะคะ เดือนนี้อาจจะมีโอกาสอยากให้ลองไปเดินทางนะคะ ท่องเที่ยวนะคะ เที่ยวไปไหนไม่ได้ไปเที่ยวทิพย์ก็ยังดีนะ ลองหาข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนาะ มันเหมือนจะแบบทำให้เราค่ะมีการคลายกังวลมากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นอะไรที่ดีสำหรับเราค่ะ ในส่วนของการทำบุญเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญให้กับคนชรานะคะ จะเป็นบ้านพักคนชราต่างๆได้นะคะ การทำบุญให้กับคนยากไร้นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เสริมบุญให้กับคุณนะคะ ทำบุญด้วย อาหารและเครื่องดื่ม ก็จะเป็นอะไรที่แนะนำไว้สำหรับเดือนนี้นะคะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าการทำบุญจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ ทำบุญที่ไหน ทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดเลยค่ะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลด้วย สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเอง ศรัทธาในความดีค่ะ ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง แล้วเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้า ศีลเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ